ก่อนจะไปดูคลิปนะผมนะก็คือผมจะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับจำนวน1รางวัลนะผมนะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับให้เพื่อนนะครับกดไลค์นะครับผมนะแล้วก็กดแชร์นะครับคลิปนี้นะผมนะกดแชร์ไปที่ Facebook นะครับผมนะของเพื่อนนะผมนะแล้วก็ให้เพื่อนนะครับเม้นคอมเมนต์บอกว่าอยากจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อไปเพราะอะไรนะผมนะแล้วก็พร้อมกับเม้นพร้อมกับID ในเกม Free Fire ของเพื่อนไว้ได้เลยนะผมนะเมื่อใครที่คอมเมนต์ถูกใจนะผมนะเดี๋ยวผมจะสุ่มส่งไปให้ครับ1รางวัลนะครับผมนะโอเคนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมนะไปดูคลิปกันเลย ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเติมเพชรในเกม Free Fire ฟรีๆในราคา0 บาทกันอีกแล้วนะผมนะก็ สำหรับวันนี้นะผมนะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับเติมเพชรฟรีๆกันนะผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่าแอปนี้นะมัน ในเกม Free Fire นี้นะมันเติมเพชรฟรีๆยังไงนะครับผมนะเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของผมได้นะผมนะคลิปนั้นก็จะมีวิธีสอนนะผมนะ วันนี้ก็จะมาสอนเติมเพชรฟรีๆกันอีกแล้วนะผมนะก็วิธีการเติมเพชรฟรีๆของผมนั่นก็คือว่าผมนะครับจะหาบัตร Google Gift Card มาฟรีๆนะผมนะแล้วเราก็จะสามารถเติมเพชรฟรีๆนะครับแล้วผมนะแล้วก็เติมได้จริงแน่นอนนะผมนะวันนี้นะครับเราก็ได้รับ Google Gift Card มาเป็นที่เรียบร้อยกันอีกแล้วนะผมนะวันนี้ผมก็จะมาเติมให้ดูกันนะครับว่าแอปนี้นะครับผมนะแอปที่ผมจะหาบัตร Google Gift Card เนี่ยมันแจกจริงหรือเปล่านะครับหรือว่า Google Gift Card อันนี้นะมันใช้ได้จริงไหมนะครับผมนะวันนี้เราก็จะ มาทำให้ดูนะครับผมนะว่าแอปนี้มันได้จริงหรือเปล่านะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมนะเราก็จะมา เติมเพชรฟรีๆกันเลยนะผมนะมาดูกันว่าแอปนี้มันจะได้จริงไหมนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะเราก็จะกดเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับผมนะผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะครับผมนะตื่นมาผมถึงจะเห็นนะครับผมนะว่ามันแจกมานะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็หน้าตาของ Google Gift Card นะผมนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนะสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะผมนะก็คือ Google Card เนี่ยมันจะเป็นเงินสดนะเติมเข้าPlay Store ของเรานะผมนะเมื่อเติมเข้า Play Store ของเราปุ๊บนะครับมันเงินตรงเนี้ยจำนวนตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ใน Play Store ของเราเราสามารถนำเงินใน Play Store เนี่ยไปเติมเข้าเกมได้ทุกเกมเลยนะผมนะวันนี้เราก็จะมาเติมเกม Free Fire ให้เพื่อนรับชมกันนะผมนะว่ามันจะเติมได้หรือเปล่านะครับวิธีการเติมก็ง่ายๆเลยนะครับเมื่อเราได้รับอีเมลอันนี้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ง่ายให้เรานะครับกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มันก็เป็นบัตร Google Gift Card นะจำนวน300 บาทนะครับผมนะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมนะเราก็จะ มาเติมกันเลยนะครับนะเรากดตรงนี้เลยนะครับนี่ กดมานะครับ เมื่อกดมามันก็จะเด้งมาหน้า บัตรหน้านี้ให้เรานะครับผมนะนี่เมื่อเด้งเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเขียนว่ายืนยันบัญชีนะผมนะคุณกำลังจะเพิ่มเครดิตจำนวน300 บาทนะผมนะ อันนี้ก็ดูให้ดีนะว่าอีเมลตรงกับ บัญชีของเราหรือเปล่านะครับนะโอเคครับเมื่อเราตรวจตาเรียบร้อยนะว่ามันถูกต้องนะผมนะเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเรากดยืนยันครับนี่เราก็ได้เงินเข้าบัญชีPlay Store ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน300 บาทนะครับผมนะมาดูกันว่าเราจะเติมได้จริงหรือเปล่านะครับเพชรฟรีๆในราคา0 บาทนะครับผมนะโอเค เมื่อตรงนี้เสร็จใช่ไหมเราก็กดนะครับเข้าไปที่ เกม Free Fire ของเราเลยนะครับโอเควันนี้นะผมก็จะมาเติมให้เพื่อนดูนะว่าเติมเพชรฟรีในราคา0 บาทมันเป็นยังไงนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบวิธีหาเพชรแบบนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับผมนะโอเคครับเราก็เข้าใหม่นิดนึงครับเพราะโทรศัพท์ผมอาจจะไม่ค่อยแรงนะครับแรมอาจจะน้อยเนาะ โอเคนะครับ มาดูกันว่าเราจะเติมได้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ รอสักแป๊บนะครับผมนะ นี่เมื่อเข้ามานะครับวิธีการเติมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม ก็ง่ายเลยนะครับเราก็ จิ้มไปที่เติมเพชรได้เลยนะครับวิธีการเติมก็ง่ายๆนี่กดเติมเพชรได้เลยเรากดที่เพชรนะครับ กดที่เพชรไปได้เลยนะครับนะนี่เมื่อกดเข้ามามันจะมีให้เราเติมเพชรเนาะเรามีอยู่ประมาณ300 บาทเราก็เติมตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้เรากดเติมได้เลยนะครับ มาดูกันว่าเราเติมฟรีได้เปล่านะครับผมนะ เติมในราคา0 บาทจริงๆนะครับนี่ก็เป็นยอดเงินของเหลือใน Google Pay ของเราเนาะเราก็เหลือประมาณ322 บาทนะเราก็จะกดเติมมาเลยว่ามันเติมได้จริงหรือเปล่านะครับนี่เราก็เติมไปเลยนะครับ นี่มาดูกันนะครับว่ามันเติมได้จริงอ่ะเนี่ยเป็นไงเติมได้จริงนะผมนะสำหรับแอปนี้นะผมนะใครที่กำลังจะหาเพชรฟรีนะดูคลิปนี้ให้จบเลยนะผมนะผมมีสอนนะครับนี่ ตอนนี้เพชรเราก็เด้งมาเป็น500เพชรแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เรามีอยู่เพียงแค่4เพชรเท่านั้นนะผมนะเราสามารถเติมได้อีกครั้งนะครับโดยการกดตรงนี้นับ300เพชร99 บาทนะครับ นี่ก็เป็นเพชรฟรีๆนะที่เราเติมได้นะครับผมนะนี่เราก็เติมไปอีกเลยนะครับ มาดูกันว่าได้หรือเปล่านะครับนะ นี่เราก็เติมได้อีกครับ นี่ตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่นะครับ800เพชรนะครับผมนะเป็นไงนี่ก็คือวิธีการเติมเพชรฟรีในราคา0 บาทโดยการหา Google Gift Card นะครับผมนะ โอเคนะครับก็ต่อไปนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปนะครับผมนะที่สามารถนะครับรับ Google Gift Card ได้ฟรีๆนะผมนะโอเคนะครับก็ถ้าใครนะครับสนใจก็ดูคลิป ก็ดูคลิปนี้ให้จบได้เลยนะผมนะโอเคนะเพื่อการเสียเวลานะครับไปดูกันเลย โอเคนะก็แอปที่หาเพชรฟรีก็แอปนี้เลยนะผมนะสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะหาเพชรฟรีๆนะสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะแอปนี้นะครับผมนะก็สามารถเล่นได้ทั้ง Android นะผมนะแล้วก็ iPhone นะผมนะใครที่เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ iPhone นะผมนะก็สามารถหาเพชรฟรีหรือว่าบัตร Google Card ในจากแอปนี้ได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผมนะมันจะยังไม่เปิดฟังก์ชันให้แลกบัตร Google Card หรือว่าแลกเพชรฟรีนะครับผมนะขั้นตอนแรกนะครับผมนะให้เพื่อนกดตรงนี้นะครับผมนะนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะวงให้เนาะ ให้เพื่อนกดมานะครับผมนะเมื่อเพื่อนกดมานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับมันจะมีให้เราใส่โค้ดตรงนี้นะผมนะนี่เดี๋ยวผมจะวงให้ในคลิปนะครับผมนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีโค้ดยังไม่ได้ใส่โค้ดตรงนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นโค้ดไว้ให้ในคลิปนี้แล้วก็ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนนับใส่โค้ดแล้วนะครับผมนะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบผมอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะนี่มันจะมีหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับมีภารกิจที่เราทำตรงนี้นะครับผมนะเมื่อเราทำนะครับเราก็จะได้เป็นเงินดอลลาร์ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะนี่เพื่อนๆสามารถ มากดทำภารกิจได้เลยนะครับผมนะนี่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็มาใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็คือว่า แอปนี้นะผมนะก็จะให้เรานะครับผมนะ เก็บเพชรตรงนี้นะข้างบนนะครับนี่ตรงนี้เมื่อเราเก็บเพชรนะครับผมนะเราก็จะมาแลกบัตร Google Card ได้ตรงนี้นะครับผมนะนี่ตรงนี้เรากดมานะครับนี่แล้วเราก็เลื่อนมานะครับ เนี่ยครับเราสามารถมากดแลก Google Card ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะโดยการใช้เพชรตามจำนวนนี้เลยนะครับ500,000 เพชรกับ1ล้านเพชร1ล้านเพชรนะครับผมนะ มันก็จะมีจำนวนวันบอกว่าเราแลกได้วันละกี่ครั้งนะจำนี้นะครับผมนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะวงให้เลยนะครับผมนะเราก็สามารถมาทำเก็บเพชรแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับเราก็จะ เติมเพชรได้ฟรีๆแบบผมเลยนะครับนะในต้นคลิปเลยนะครับผมนะโอเคครับส่วนวิธีการหาเพชรมันทำยังไงได้บ้างนะครับผมนะก็คือเราสามารถกดรับหีบตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เรากดรับเราก็จะได้เพชรเพิ่มมานะครับผมนะ ตอนนี้เพชรในตัวผมก็มี 6,000 เพชรนะครับ 7,000 เพชรแล้วนะครับไอ้นี้ก็เป็น ID รองของผมเองนะผมนะผมเอามาเพื่อทำคลิปนะผมนะ นี่ครับก็สำหรับใครที่อยากเติมเพชรนะผมนะก็แนะนำให้เพื่อนเก็บเพชรมาแลกตรงนี้นะผมนะวิธีการแลกก็ง่ายๆนะผมนะเมื่อเรากดแลกเปลี่ยนนะผมนะนี่เมื่อมันก็เขียนว่าเพชรยังไม่พอเนาะสำหรับใครที่เพชรพอแล้วนะผมนะเมื่อเรากดแลกเปลี่ยนนะผมนะมันจะขึ้นให้เราใส่อีเมลทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะผมนะเพื่อนๆก็ใส่อีเมลนะครับที่เพื่อนๆอยู่ในเครื่องนะผมนะเราก็ใส่อีเมลไปนะครับโดยการที่เรา กดถอนปุ๊บนะครับผมนะ บัตร Google Card ตรงนี้นะครับผมนะมันจะเข้าในอีเมลเราภายใน 7-19 วันนะครับผมนะผมก็เคยถอนไปดูแล้วนะครับผมนะมันก็ได้จริงนะผมนะแต่ว่าสำหรับคนที่ถอนไปแล้วยังไม่ได้นะผมนะผมก็ไม่แน่ใจว่า แอปนี้มันต้องใช้เกณฑ์อะไรใน การส่งมาให้เรานะผมนะอาจจะเป็นเพราะเราเชิญเพื่อนได้เยอะหรือว่า เราแลกได้ไวหรือว่าเราเก็บไวนะผมนะผมก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์ของแอปนี้มันโอนมาให้เรายังไงนะผมนะ สำหรับใครที่แลกไปนะครับก็รอนิดหนึ่งนะผมนะผมก็ได้ไวนะผมไม่รู้ว่าผม เป็นเพราะอะไรเนาะโอเคสำหรับวิธีการหาเพชรจากแอปนี้ก็ง่ายๆเลยนะผมนะเพื่อนๆสามารถกดเล่นตรงนี้ได้นะครับผมนะเนี่ยกดตรงนี้ครับ เนี่ยกดให้มันลงช่องข้างล่างนะผมนะโดยการหาเพชรเนาะเนี่ยเราลองกดดูนะครับ เมื่อเรากดเพชรมันก็จะเด้งให้เรานะผมนะนี่ เนี่ยวิธีการเล่นแอปนี้ง่ายๆครับเล่นประมาณนี้เนาะให้เรา กดต่างๆนะผมนะเมื่อเราใช้ ลูกบอลหมดแล้วนะเพื่อนๆสามารถกดดูวิโอฟรีตรงนี้ได้นะเมื่อดูวิโอฟรีนะผมนะเพื่อนๆจะได้รับลูกบอลเพิ่มมาเป็น40ลูกนะผมนะเพื่อนๆก็จะสามารถเก็บเพชรได้อีกนะครับผมนะนี่เราก็สามารถกดได้อีกเลยนะครับผมนะ ก็สำหรับแอปนี้ก็เล่นประมาณนี้นะผมนะให้เราโยนลูกบอลนะให้ลงแจ็คพอตข้างล่างนะครับผมนะ โอเคนะผมนะก็สำหรับวิธีการที่ใครอยากจะหาเพชรฟรีๆนะครับก็เล่นประมาณนี้นะครับโดยการเก็บเพชรนะผมนะสามารถเก็บเพชรได้เรื่อยๆเลยนะผมนะแนะนำให้เพื่อนกดเข้ามาล็อกอินทุกวันนะผมนะแล้วก็เล่นเพื่อเก็บเพชรนะผมนะแอปนี้ก็สามารถได้ง่ายมากๆเลยนะครับผมนะเมื่อเรามีเพชรพร้อมนะครับเราก็มากดแลก Google Gift Card ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเติมเพชรฟรีนะผมนะครับผมนะเหมือนผมเลยนะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมนะผมก็มาแนะนำแอปที่สามารถเติมเพชรฟรีในราคา0 บาทได้นะครับผมนะโอเคนะพ่อถ้าใครนะครับชอบคลิปที่หาเพชรฟรีๆอย่างนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะผมนะเพื่อไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆรับชมกันได้นะผมนะ ก็สำหรับแอปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ